นี่คือวัสดุที่ล้ำโลกที่สุดในตอนนี้ครับ ไม่ใช่ดินสอนะ แต่คือสิ่งที่อยู่ในไส้มัน สิ่งนี้เรียกว่าแกรไฟต์ลองจินตนาการว่ามันเหมือนสมุดโน้ต มีกระดาษหลายแผ่นซ้อนกัน ซึ่งกระดาษทั้งหมดนั้นคือแกรไฟต์แต่ถ้าเราลอกออกมาแค่หนึ่งแผ่น เราจะได้กราฟีน วัสดุที่บางที่สุดในจักรวาล หนาแค่หนึ่งอะตอม เล็กกว่าเส้นผมของคุณประมาณหนึ่งล้านเท่า อะตอมคาร์บอนในกราฟีนเชื่อมต่อกันเป็นรูปหกเหลี่ยมเหมือนรังผึ้งพอดี ซึ่งการเชื่อมแบบนี้ทำให้มันแข็งแรงกว่าเหล็กถึง สองร้อย เท่า แต่เบากว่าขนนก ถ้าทำเป็นแผ่นบางๆเท่ากระดาษห่อของขวัญ มันจะรับน้ำหนักรถยนต์ได้โดยไม่ขาดครับ แต่ที่เจ๋งกว่าคือศักยภาพในการนำไฟฟ้าของมันสูงกว่าสายทองแดงมาก ทำไมน่ะเหรอ เพราะอิเล็กตรอนในกราฟีนเคลื่อนที่เหมือนมีมวลเป็นศูนย์ วิ่งได้เร็วถึง หนึ่ง ล้านเมตรต่อวินาที เหมือนรถแข่งบนทางด่วนที่ไม่มีรถคันอื่นเลย ที่น่าแปลกคือกราฟีนโปร่งใสถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์คุณลองจินตนาการถึงหน้าจอมือถือที่โปร่งใสจนมองเห็นทะลุอีกฝั่ง แต่ว่าแข็งแรงกว่าเหล็ก และดัดงอได้ แต่ปัญหาจริงๆ คือกราฟีนนั้นผลิตได้ยากมาก และแพงกว่าทองเกิน สิบ เท่า สิ่งที่เราใช้จริงตอนนี้คือกราฟีนออกไซด์ กราฟีนที่มีออกซิเจนปนอยู่ทำให้ละลายน้ำได้เหมาะกับงานการแพทย์ Reduced กราฟีนออกไซด์เวอร์ชันที่นำไฟฟ้าที่ดีกว่าใช้ในแบตเตอรี่ มันไม่ perfect เท่ากราฟีนแท้ แต่ทำได้จริง และถูกกว่า แต่ถ้าวันหนึ่งกราฟีนผลิตได้ง่ายขึ้น วัสดุที่แข็งแรงที่สุด บางที่สุดนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด คุณคิดว่ามันจะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง ซึ่ง